ก็ไอทีก็ได้ ฮ้อนลำมัน ไปไว้ถ้าปลูกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาลำตัดลำมาแล้วก็มาฮ้อนเนาะค่ะ เสียไปปลูกมันให้นาค่ะ สองคันขุด เอ้ย บ่แม่นขุดค่ะ สองคันเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ จะปลูกมันต่อค่ะที่นี่ค่ะ ปลูกมันให้นาเนาะค่ะ ได้พันธุ์ระยองเจ็ดสองค่ะมาลงค่ะ ตัดท่อนนี่ค่ะ ความยาวค่ะ ประมาณ คืบหนึ่งของสาวอังคารนี่แหละค่ะนี่ ท่อนค่ะ ตากำลังงามเลยค่ะนี่ คัดเอาค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็ได้มายาย มันปลูกมันนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็สับลำมันแล้วเนาะค่ะก็ ยกล่องเรียบร้อยก็ได้เวลามาปลูกแล้วค่ะบัดนี้ค่ะ สาวอังคารไก่ที่ได้มาปลูกแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะไปปลูกลำปลูกมันซอยสาวอังคารค่ะ ปลูกมันซอยสาวอังคารกันจ้านี่ค่ะสาวอังคารปลูกมันก่อนจ้ะ ต้องปักลงลึกๆนะคะเพราะว่า หนานี่หนาแรงค่ะต้องปักลงลึกๆจักหน่อยค่ะ ได้เอาลำมันมาจากบ้านค่ะสาวอังคารได้ฮ้อนลำมันอยู่บ้านเนาะค่ะทีก็เลยได้เอาถ้อยมาค่ะ ถ้อยมาเพื่อจะยายค่ะ ยายค่ะให้สาวอังคารเสียบน้ำก้นเนาะค่ะ เสียบตามร่องมันน้ำก้นจ้ะ อากาศมื้อนี้อากาศครึ้มๆจ้ะ ดีแน่ค่ะอากาศแดดบ่ร้อนค่ะ อากาศครึ้มดีอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะปลูกมันค่ะ ค่ะมื้อนี้สาวอังคารก็ปลูกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็ ค่ำพอดีเนาะค่ะเนาะตั้งแต่ ปลูกตั้งแต่สิบโมงค่ะก็ค่ำพอดีค่ะ ปลูกเกือบสองไร่ค่ะ ค่ะ เลิกตอนค่ำมานี่ก็น้องก้าวกับยายก็ได้มาซอยอยู่ค่ะ เพราะว่าน้องก้าวเลิกโรงเรียนเนาะค่ะ ค่ะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเลยค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปค่ะ
เฮ็ดคลิปเอียง
ค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเลยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ